สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ดาวที่สถิตในกระดานนี้สถิตในวันที่ 5 กุมภานะครับ มาเริ่มกัน ลัคนาราศีตุลดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ในวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะสถิตในภพสหัชชะครับนะฮะอาจตีตามตัวดาวเล็กแบบ เราดาวเดียวไม่สนใจใครอ่ะศุกร์สหัชชะนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เหมือนกับสหัชชะแปลว่าเพื่อนหรือว่าญาตินะฮะ มีเหตุกระทำอะไรร่วมกับเพื่อนกับญาติ หรือว่าได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอญาติได้เจอญาติที่ไม่เจอกันอะไรเงี้ยมีเหตุตรงนี้ได้ถ่ายได้นะหรือ มีเหตุให้กระทำการใดๆร่วมกับเพื่อนหรือญาติก็ได้ หรือสหัชชะมันแปลว่าติดต่อสื่อสารด้วยนะ มีเหตุให้ติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่าง นะครับทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคุณคนเดียวนะเขามาจากเจ้าเรือนพฤษภด้วยนะฮะเขามาจากพฤษภด้วย พฤษภ คือมรณะ นะฮะ มีการติดต่อร่วมมรณะ นะมีการติดต่อร่วมมรณะหรือ ญาติ พี่น้องเพื่อนมีมรณะร่วม ตีความได้เลยฮะมรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะ มรณะแปลว่าห่างเหินอย่างที่บอกอะ เพื่อนหรือญาติที่ห่างเหินกันไปนานมีเหตุได้พบปะกันอันนี้ก็มรณะร่วม หรือจะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนฉันป่วย ญาติฉันป่วยเหรอเอาถ่ายได้สิเอาถ่ายได้สินะฮะมรณะจะเป็นมรดกตกทอดหรือมรดกก็คือของเก่าของคนอื่นไปเจอกับมรดกไอ้คำว่ามรดกนี่มันกว้างนะฮะมรดกทางสายเลือดเอ่ยเอาของเก่ามาพัฒนาเอ่ยหรือ มรดกอื่นๆของชาวบ้านเขาเราไปเอามาอย่างเงี้ย ตีความในภพเรือนการตีความมากมายนะครับเพราะว่าคนเป็นล้านคนมันจะมาเหมือนกันมันจะมีรายละเอียดย่อยๆๆๆๆเยอะแยะนะรถเลี้ยวเข้าซอยไปเนี่ยสมมติซอยนี้คือซอยมรดกเลี้ยวเข้าซอยมรดก บ้านมีเป็นร้อยๆหลังเอาไปหลังไหนนั่นสิ บางคนก็ไปต้นบางคนก็ไปหัวมุมเลยบางคนก็หลังที่สองหลังที่สามบางคนก็ท้ายซอยเอาแล้วแต่จะไปบ้านหลังไหนล่ะนั่นไอ้บ้านหลังไหนก็คือรายละเอียด นะครับรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยผมก็แถวๆนี้แหละ นะครับ ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ลัคนาตุลเนี่ย พระหัตถ์เล็ง ตัวเองไปสู่ภพสหัชชะสหัชชะเล็งเข้ามานะฮะสหัชชะเล็งเข้ามานะมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างจะเยอะตัวเองไปอยู่บ้านพระหัตถ์พระหัตถ์เล็งนะฮะ พระหัตถ์อย่างที่บอกครับพระหัตถ์เป็นเจ้าเรือนธนูก็สหัชชะนะสินะครับ สหัชชะอย่างที่บอกเห็นไหมแตกต่างกัน สื่อติดต่อสื่อสาร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ท่านอาจจะมีเหตุติดต่อสื่อสารกับคู่สัญญาก็ได้ ไอ้คำว่าคู่สัญญานี่อื้อเลยเห็นไหมเยอะอีกแล้ว อย่างที่บอกอ่ะ มันจะเหมือนกันหมดไม่ได้แต่รายละเอียดเนี่ยมันเลี้ยวซอยเดียวกันนี่แหละแต่มันไปบ้านหลังไหนอ่ะมันเป็นของคุณของเขาของคนนู้นคนนี้ ต่างมีจุดมุ่งหมายบ้านคนละหลังแต่มันอยู่ในซอยเดียวกันก็คือ มีเหตุติดต่อประสานงานกับฝั่งตรงข้ามล่ะ มีเหตุติดต่อกับประสานงานกับฝั่งตรงข้ามไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเห็นไหมนี่เบื้องต้นเลยนะ ไอ้คำว่าคู่สัญญาแตกต่างออก สมมุติไปเช่าห้องห้องหนึ่งเจ้าของห้องก็คู่สัญญาไปติดต่อธนาคารไอ้ธนาคารก็คู่สัญญา ไปติดต่อลูกค้าสักคนหนึ่งไอ้ลูกค้าก็คู่สัญญาไปซื้อของไอ้คนขายก็คู่สัญญา นี่คือการยกตัวอย่าง มันเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรบางอย่างขึ้น คู่สัญญา หรือคู่ครองคู่สัญญา มีเหตุวุ่นวายอ่ะผมไม่ได้ทายเสียนะผมทายว่าวุ่นวายนะยุ่งยุ่งอ่ะยุ่งเหยิงอ่ะหรือมีเรื่องวุ่นวุ่นอะไรเกิดขึ้นประมาณแถวแถวนั้นนะ แล้วคุณต้องไปติดต่อเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างล่ะ นะครับติดต่อเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างล่ะ พฤหัสเนี่ยนอกจากมาจากธนูแล้วพฤหัสมาจากมีนด้วย ถ้ามาจากมีนร่วมอันนี้มีนคืออริครับ อริคืออะไรอริคือปัญหาอุปสรรคอริคือภาระหนี้สิน อริคือความเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ เล็งเข้ามา ปัญหาเล็งเข้ามาช่วงนี้จะบอกว่าเฮ้ยฉันปัญหาเยอะอ้าวทายไม่ผิด เกิดเรื่องวุ่นวายกับคู่สัญกับเกิดเรื่องวุ่นวายกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาให้ฉันต้องแก้ไขเพราะคุณประชาชานี่ติดต่อสื่อสารช่วงนี้เด่นเหลือเกิน <laughs> เด่นเหลือเกินนะฮะติดต่อไปสิติดต่อทำไมติดต่อแก้ไขแถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้แหละ แก้ไขสิแก้ไขสิประมาณอย่างนี้นะฮะ เราค้นหาอะไรให้มันลึกลงไปหน่อยสิมันเรื่องอะไรนะอยากรู้ ลึกลงไปลึกลงไป ไปดูตังก่อน ติดต่อน่าจะมีเรื่องใช้ตังใช่ไหมน่าจะใช้ตังละทีนี้เฮ้ยเงินทองฉันไปไหนกันเนี่ยฮะเงินทองคุณเจ้าเรือนพิจิกดาวอังคารครับ เจ้าเรือนการเงิน ไปไหนหรอการเงินการเงินไปพันธุนั่น และไม่ได้อยู่คนเดียวเลยนะอยู่ร่วมอาทิตย์อยู่ร่วมพุธด้วยนะเรามาแคะทีละดวงกันนะฮะแคะทีละดวงกัน <coughs> การเงินฉันไปพันธุ ตัวเองมีเหตุติดต่อสื่อสาร นะฮะตัวเองมีเหตุสื่อสารติดต่อสื่อสารกับคู่สัญญาเพราะมันมีปัญหากัน เฮ้ยเงินไปอยู่เงี้ยเฮ้ยมันมีปัญหากับพันธุป่ะนะ พันธุคือถ้าเป็นบุคคลก็เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง นะครับ ญาติผู้ใหญ่ก็ได้พันธุเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นบุคคล เฮ้ยใช้เงินกับพันธุเหรอ แล้วยังไงอ่ะทำไมอ่ะอ๋อมีอย่าลืมนะดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นคุณแล้วเนี่ยยังเป็นมรณะด้วยมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับมรณะ นะบางคนก็คนในครอบครัวป่วยนะฮะใช้เงินใช้ทองในการรักษา ตรงนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมหรือพันธุมันเป็นทรัพย์สินก็ได้ครับ มันเป็นบ้านอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ได้หมดอ่ะ ยานยนต์ก็ได้ครับ นะจะเป็นบุคคลจะเป็นหลักทรัพย์บ้านที่ดินยานยนต์พันธุทั้งนั้น เงินเงินทองทองฉันจะต้องเหมือนกับ บางทีเนี่ยเอาเงินไปให้กับครอบครัวก็ถ่ายได้ นะครับ แต่ ตรงนี้ต้องดูอังคารนิดหนึ่ง นะ เงินไปอยู่ในพันธุเนี่ย จะบอกว่าเอาเงินไปให้ครอบครัว จ่ายเงินเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุให้เสียเงินถ่ายได้ แต่จะบอกว่าอย่างนั้นอย่างเดียวเหรอเฮ้ยไม่ใช่สิ บางคนเขาได้อ่ะ อ้าว ตุลเหมือนกัน ดาวก็เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสีย จริง มันมีเหตุให้ดูครับ ทีนี้ถ้ามาดูดาวจรอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกหรอก นะครับมันต้องขอความช่วยเหลือแล้วใครเหรอจะมาช่วยเหลือเรา ท่านทักษาครับช่วยด้วยครับช่วยขยายความให้ผมที <laughs> ช่วยขยายความให้ผมทีเอ๊ะ จะไปได้หรือจะไปจ่ายวะเนี่ย ทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรี มูลละอุสาหะมนตรีกาลกินีอื้อเลยอ้าวแล้วยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าเป็นทักษะอะไรก็ช่างมันอยู่ในเกณฑ์ดีครับยกเว้นฮะยกเว้นการกินี ถ้าการกินีมันแปลว่าไม่ดีไง การกินีมันแปลว่าไม่ดีไง ถ้าไม่ดีไงไม่ดีก็เอาเงินไปจ่ายสิ อ้าวไม่ดีก็ต้องเสียไปมันต้องไม่ดี ถ้าดีอ่ะดีมันต้องได้มาครับ นะฮะดีมันต้องได้มาอาจจะบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ อุดหนุนอุปการะให้เงินเรา นะได้ ญาติพี่น้องนำเงินมาให้ได้หรือหลักทรัพย์เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ มีเหตุได้เงินได้ทองจากสิ่งเหล่านี้เอาทายได้ ทายได้อย่าลืมนะคุณกำลังอยู่ในภพการติดต่อนะคุณกำลังติดต่ออะไรอยู่ ติดต่อแก้ปัญหาอยู่ด้วยแก้ปัญหากับฝั่งตรงข้ามอยู่ นะครับแก้ปัญหากับคู่สัญญาอยู่เฮ้ยการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าปัญหาจบอาจจะได้ตังค์ก็ได้นะครับไอ้ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอสังหาหรือยานยนต์ก็ได้นะครับติดต่อเสร็จแล้วเป็นไงได้เงินได้ทอง บางคนก็ขายรถอ่ะ นะฮะบางคนก็ขายรถอ่ะเอาได้เงินมาก็ได้เงินนะเอาก็ได้เงินเนี่ยเขาก็บอกไงอสังหาหรือยานยนต์ให้เงินน่ะเอาก็ มีการติดต่ออ่ะ ไปติดต่อเรื่องอะไรเรื่องของพันธุพันธุก็ให้ลาภตรงนี้ก็ได้บางคนเสียพันธุอ้าวซ่อมบ้านซ่อมรถ เห็นไหม ดูดาวเปล่าๆเนี่ยมันดูไม่ออกหรอก มันต้องมีตัวช่วยและที่ผมบอกทักษะเนี่ยมันแค่หนึ่งในตัวช่วยที่เราจะไปถาม ยังมีท่านอื่นๆอีกลูกขุนมีอีกหลายท่านที่เราจะไปถามจริงไหมจริงไหมจริงไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ ดีใช่ไหมดีจริงใช่ไหมครับหรือเฮ้ยมันไม่ดีนะท่านว่ายังไงอ้าวรวมหัว บอกว่าโหวตไม่ดี ก็อาจจะมีเหตุเสีย นะครับ ท้ายคลิปผมมีวิธีการหาทักษะไปดูเถอะ ดูเสร็จแล้วก็จะ เชื่อเหอะว่าต่อแต่นี้คุณจะเข้าใจว่าอ๋อฉันหาทักษะเป็นอ่ะ ได้ความรู้อีกหนึ่ง step แล้วเพราะเป็นไง เฮ้ยช่วงนี้คุณไม่ใช่ดูแค่ดาวอังคารนะคุณจะเห็นดาวทุกดวงเลยนะ คุณจะเห็นดาวทุกอ๋อดวงนี้ดีอ๋อดวงนี้ไม่ดีนอกนั้นใช้ได้หมด แสดงว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ความรู้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะฮะให้กันแบบจริงๆเลยอ่ะคือเอาไว้ใช้กันได้ยาวๆเลยนะฮะจำแล้วจำเลยเหมือนสูตรคูณอ่ะ เรียนตั้งแต่ประถมแก่ป่านนี้แล้วยังจำได้อยู่เลยนะบวกลบคูณหารฉันยังจำได้อยู่เลยสูตรคูณเห็นป่ะ เรียนครั้งหนึ่งมันตำแบบใช้ได้ยาวอ่ะ คุ้มค่าที่จะเรียนไหมคุ้มค่าที่จะเรียนแล้วผมก็ไม่ได้ไปเก็บตังค์คุณด้วยนะ <laughs> สอนให้ฟรีๆเนี่ยไม่เรียนก็อย่าเรียน <laughs> แล้วแต่ <laughs> นะทีนี้อังคารไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ใช่อังคารเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ก่อนที่จะคุยไม่อยู่คนเดียวเขาไม่ใช่มาจากการเงินอย่างเดียวเขามาจากใครฮะเขามาจากปัตตานีนี่ แสดงว่าพันธุมีปัตตนิร่วมอย่างที่บอกไงพันธุมีปัตตนิร่วมเกิดเรื่องวุ่นๆ กับฝั่งตรงข้ามเช่น การเงินหรือฝั่งตรงข้ามคุณมาอยู่ในพันธุเนี่ย จะซื้อจะขาย จะซ่อมจะแซมอะไรก็ว่ากันไป อาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างขวางทางอยู่ ทำไงดีแก้ไขก่อนฮะแก้ไขแล้วตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ต่อได้ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ต่อได้ถือว่าดีครับทีนี้เรามาดูอังคารไม่ได้อยู่คนเดียวเขาอยู่กับใครเขาอยู่กับอาทิตย์ อาทิตย์นี่มาจากลาภะ ลาภะแปลว่าอะไรลาภะแปลว่าลาภผลอ้าวพันธุมีลาภะเข้าเอาแล้วไงพันธุมีลาภะเข้านะครับ ลาภะแปลว่าลาภผลนะลาภผลผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวญาติเอ่ย ให้ลาภผลแก่ฉันเอาทายได้ดิลาภผลมาสู่พันธุนี่ หรืออะไรฮะอย่างที่บอก บ้านที่ดินยานยนต์ มีลาภผลมาสถิต ผมถึงบอกไงลาภผลมาเนี่ยฟังด้วย ลาภผลพันธุมันน่าจะได้นะใช่ไหม มันน่าจะได้นะใช่ไหม แต่อย่าลืมไอ้ลาภผลมาเนี่ย มาเอาลาภผลที่มาอยู่เนี่ยมาเอาหรือมาเติม นี่เห็นไหม ถ้าไม่ถามท่านทักษาจะถามใคร นะฮะถ้าไม่ถามท่านทักษาจะถามใคร <laughs> นะครับนะฮะเอ๊ะอันเนี้ย บ้านที่ดินยานยนต์ให้ลาภหรือผมต้องเอาเงินมาเติมกับบ้านที่ดินยานยนต์กันแน่นะหรือว่ามาเติมกับคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่กันแน่นะ ไปดูก่อนนะ หรือพูดง่ายๆว่า พันธุเป็นตัวตั้งอ่ะในเดือนกุมภาพันธุเป็นตัวตั้ง นะฮะพันธุคือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องคนในครอบครัวหรือหลักทรัพย์บ้านที่ดินยานยนต์ สิ่งเหล่านี้ มีเหตุให้ลาภให้ผลหรือมีเหตุให้เอาเงินทองลาภผลมาทุ่มเทให้ หรือต้องเติมจะหยิบหรือจะเติมล่ะ หยิบก็ได้นะครับเติมก็เป็นนะครับผมบอกก่อนนะครับ อยู่อย่างนี้ก็ต้องดูตัวช่วยล่ะครับว่าตัวช่วยเป็นอย่างไรล่ะ นะฮะตัวช่วยเป็นอย่างไรล่ะถ้าตัวช่วยดี น่าจะไปหยิบตัวช่วยไม่ดีคงจะเติมละครับมั้งนะฮะทีนี้อ้าวพุธล่ะ พุธเนี่ยคือวินาศนะครับ พุธคือมิถุนครับมิถุนเป็นใครมิถุนเป็นใครมิถุนคือสุภะครับ นะฮะสุภะแปลได้อื้อเลย ต่างถิ่นแดนไกลก็สุภะ วินาศนะนี่ก็สุภะเอ้ยวินาศนะก็ต่างถิ่นแดนไกล เอ๊ะ จะอันนี้จะอันนี้ ครั้งนี้มันมีเรื่องทางไกลเหรออ้าวล่ะ ครั้งนี้มันมีเรื่องทางไกลมาเกี่ยวข้องใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับดูสักนิดหนึ่งดูสักนิดหนึ่งนะฮะมันมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วม นะครับและสุภาพแปลว่าความสำเร็จด้วยฮะเอายังไงกันดีเห็นป่ะ มันต้องถามว่าจะดีจะร้ายแต่ละดวงอ่ะจะดีจะร้าย นะครับจะดีจะร้ายนะฮะเอ๊ะ อย่างเช่นวินาศนะมันแปลว่าวินาศนะมันวินาศอ่ะวินาศมันเสียหายอ่ะ มันแปลทางไกลได้ เอ๊ะ มันจะเสียหายมันจะทางไกลวะเนี่ย มันจะได้ลาภมันจะได้หยิบลาภผลมันจะต้องเติมวะ นั่นแหละครับ เห็นไหม ล้นๆดูไม่ได้หรอกเชื่อผมมันต้องมีตัวช่วยทั้งนั้นแหละครับไม่มีตัวช่วยมันจะวิเคราะห์ได้ยังไงล่ะ นะมันจะวิเคราะห์บางจะบอกว่าเฮ้ยลัคนาตุลช่วงนี้ระวังจ่ายเงินบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุจ่ายเงิน เฮ้ยผมก็ไม่กล้าพูดคำนี้เต็มปากเพราะอะไรฮะมันไปหยิบก็ได้นะครับทายว่าหยิบได้นะครับทายได้เลยนะครับ นะฮะทายว่าหยิบได้เลยนะครับ ตรงนี้ไปลองหาทักษะดู นะ ไม่ได้อยู่คนเดียวก็แสดงว่า อาทิตย์อังคารพุธ มีใครอ่ะเสียหายไหมล่ะ มีใครอ่ะเสียหายไหมล่ะ นะครับ ตรงนี้ยังตีความได้อีก นะฮะ ในกรณีที่ เสียหายก็มีดีๆก็เกิดนะ อาจจะเกิดความเสียหายเรื่องของ บ้านที่ดินยานยนต์แต่อะไรฮะ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือทางการเงินตรงนี้ก็ทายได้เลยนะครับ เกิดความบ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุให้เสียหายแล้วยังไงเหรอเนี่ย วินาศนะ บ้านที่ดินยานยนต์มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือจุนเจือทางลาภผลและการเงินเฮ้ยทายได้เลยนะครับเขาอยู่เนี่ย ทายได้นะครับไม่ใช่ทายไม่ได้จริง ข้อดีอีกอย่างสำหรับลัคนาราศีตุลในเดือน กุมภาพันธ์เนี้ย สมมุติท่านใด มีเหตุ ที่จะโปรโมตตัวเอง นะ ท่านใดลัคนาราศีตุลท่านใดมีเหตุที่จะโปรโมตตัวเอง มีโอกาสสูงมาก ที่จะมีชื่อเสียงเกียรติยศครับในเดือนกุมภาพันธ์ขอบอกนี่คือจุดดี นะ คุณจะมีเหตุมีชื่อเสียงเกียรติยศครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะครับนี่คือข้อดีครับ อ่ะเรามาดูพระเสาร์กับราหูกันสักนิดหนึ่ง นะครับ เสาร์นี่คือพันธุ พันธุไปไหนฮะ พันธุไปที่ราศีกุมภพอะไรฮะภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับนะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับปุตตะแปลว่า ความรักก็ได้ครับปุตตะ การลงทุนก็ได้นะครับจะบอกว่า เกิดการลงทุนครั้งใหม่แน่ นะ เกิดการลงทุนครั้งใหม่โดยมีพันธุมาร่วมนะตีความเยอะขึ้นอีกโดยมีพันธุไปร่วมแล้วจะเป็นยังไง มีเหตุให้ใช้บ้านอาคารโรงเรือนหรือยานยนต์ ในการประกอบกิจการใหม่ๆในการประกอบกิจการใหม่ๆนะครับมีเหตุนี้เกิดขึ้นครับ นะฮะมีเหตุนี้เกิดขึ้นครับ ผมไม่สามารถวิเคราะห์การงานจรของลัคนาราศีตุลได้ นะครับในช่วงแบบว่ามาคือยังไง คือ มาทายล้นๆอย่างเงี้ย ในเรื่องการงานเนี่ย เพราะอะไรฮะ อะไรที่เป็นดาวจันทร์ การงานคือดาวจันทร์ไง ดาวจันทร์ อะไรที่เป็นการงานแล้วอะไรไม่ใช่การงานอะไรที่เป็นดาวจันทร์ จันทร์เนี่ยจะมาทายลอยๆมิได้เด็ดขาด เพราะดาวจันทร์เดินราศีละ2วันครึ่งวันนี้อยู่ตรงนี้วันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ไปเรื่อยใน28วันท่านจะเดินครบจักร รอบหนึ่งรอบจักรอะนะฮะราศีจักรอะ28วัน ฉะนั้นโอ้โหผ่านเรื่องอื้อเลยขับด้วยความเร็วสูงนะไม่สนใจใครเลยฮะฟิว ผ่านซอยนี้ไปแล้วไม่แวะแวะ แวะก็แวะ2วันครึ่งจอดเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวไปแล้วเร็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 ว ไม่แช่ป้ายครับไปไวด้วยฮะขึ้นทันก็ทันขึ้นไม่ทันก็ตกรถรอเดือนหน้าเว้ยเดือนหน้ามาใหม่ อะไรเงี้ยนะครับ จันเนี่ย มันจะต้องดูเฉพาะการจริงๆคือเฮ้ยดูกันเฉพาะให้เห็นคือมุมมัน จันไม่ใช่ดูไม่สำคัญฮะสำคัญสุดๆเลยแต่ว่าจะมาทายแบบผิวๆอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะอะไรฮะอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งขยับทีหนึ่ง2ปีครึ่งปีครึ่งปีหนึ่ง2เดือน เนี่ย ขยับกัน คือมีเวลาให้ทายอ่ะ มีเวลาให้ตั้งตัวจะดีจะร้ายฉันมีเวลาพออะไรเงี้ยแต่จันมาเร็วไปเร็วดีก็แป๊บ ร้ายก็แป๊บ นะฮะแต่ร้ายได้นะดีได้นะ มันจะต้องมีทุกอย่างครบแล้วก็มาคำนวณ สำหรับดาวจันทร์ นะครับครบแล้วเราก็คำนวณ ไม่อย่างนั้นคุยกันยากจริงๆนะฮะคุยกันยากจริงๆฉะนั้น ดาว คืออย่างถ้าทายมิถุนเนี่ยการเงินก็ทายยากทายกรกฎเจ้าตัวไปไหนผมก็ไม่รู้นะฮะเจ้าตัวไปไหนผมก็ไม่รู้อย่างเงี้ยการงานวันนี้อยู่ตรงเนี้ยเราคุยวันนี้ได้เอาพรุ่งนี้อ่ะเอาพรุ่งนี้อีกเรื่องมะรืนนี้อีกเรื่องอะไรเงี้ย นะแต่ดูอย่างอื่นเนี่ยมันพอจะเอานะมันน่าจะแถวๆนี้แหละถึงจะไม่รู้เรื่องของงานหรือการกระทำจร เฮ้ยอย่างอื่นอ่ะอย่างเช่นตัวเองมีการติดต่อสื่อสารเนี่ย ฉันไปติดต่อสื่อสารเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่าจะมีการกระทำแถวๆติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย พอที่จะคุยได้อ่ะ พอที่จะคุยได้ นะครับ เรื่องงานเรื่องเงินบอกแล้วไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องคู่ครองคู่ครองคือดาวอังคารนะฮะถ้าเอาคู่ครองอย่างเดียว คู่ครองคือดาวอังคารเข้ามาสถิตอะไรฮะเข้ามาสถิตในภพพันธุ ช่วงนี้สมมุติ ช่วงเนี้ย คู่ครองของคุณมาพันธุเนี่ย นะฮะ มาอยู่เรื่องร่วมกับลาภผลเนี่ย นะฮะเหมือนกับ มีเหตุติดต่อกับคู่ครองเพราะว่าไอ้จริงๆจะทายคู่ครองอย่างเดียวมันเป็นคู่สัญญาด้วยอ่ะ นะมีเหตุติดต่อกับคู่สัญญาเรื่องของอสังหายานยนต์ มีเรื่องลาภผลเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าเอาคู่ครองคำเดียวตัดคู่สัญญาทิ้งไม่คุยเรื่องธุรกิจแล้วคุยเรื่องความรักความรักความรัก ถ้าคุยเรื่องความรักเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเขามาสถิตภพ ปุตตะเนี่ยเหมือนกับ เฮ้ยเปิดตัวเอาทายได้สินะฮะ เหมือนกับคู่ครองทางไกลมาเปิดเนื้อเปิดตัวให้ครอบครัวรู้จักอันนี้ทายได้นะครับ อันนี้ทายได้นะครับนะฮะ แล้วถามว่า เฮ้ยครอบครัวโอเคป่ะ ไปดูทักษะครับ ถ้าตกกาลีครอบครัวฉันไม่โอเคถ้าครอบครัวถ้าตกทักษะดีๆทักษะมีทั้งหมด8ทักษะฮะจะมีดี7ฮะเสียอย่างเดียวคือกาลกินีนอกนั้น ดี เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลวร้ายฮะเฉยๆเฉยๆดีดีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะ7ส่วนเนี่ยดี1ส่วนจะเกเรตกทักษากาลกินี ช่วงนี้เดือนกุมภามีการเปิดตัวเรื่องคู่ครอง แล้วเป็นไงครอบครัวไม่ค่อย happy เท่าไหร่เว้ยอะไรเงี้ยถ่ายได้นะครับถ่ายได้นะครับนะมีพูดเพราะบ้างพูดไม่เพราะบ้างขอโทษด้วย <laughs> นิสัยไม่ดีอะผม <laughs> นะเนี่ย ครอบครัวอาจจะไม่ happy ก็ได้ เฮ้ยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบไม่รู้เป็นไรไม่ชอบอ้าวกาลีสถิตนี่ไม่ชอบไงอ่ะนะหรือ เป็นสีเงี้ยสิริมงคลเงี้ยอ้าวมาดีคู่ครองเปิดตัวที่ครอบครัวมาดี ครอบครัวรับรู้เรื่องคู่ครองก็ได้คือเปิดตัวในที่เนี้ยพามาก็ได้หรือไม่พามารับการรับรู้ก็คือเปิดตัวอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้เห็นหน้าหรอกแต่รับรู้ว่ามีไอ้นี่นะ <laughs> มีแม่คนนี้เข้ามานะอะไรเงี้ย นี่คือการเปิดตัวทั้งหมด นะทักษะดีเขารับได้ทักษะไม่ดีเขาไม่พอใจหรือว่า ติดขัดนะติดขัดนะ ติดขัดนะอะไรอยู่ประมาณนี้นะจะบอกไม่ชอบก็ได้ติดขัดเฉยๆก็ได้หรือ ไม่ถูกใจก็ได้อะ ตีว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาอย่างเงี้ยไอ้ที่ไม่ใช่หน้าตาสวยนะแบบ ไม่ค่อยชอบยังไม่ถูกใจก็ได้อะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ได้ ราหูล่ะ คือเมื่อกี้เราคุยถึงเสาใช่ไหมเสาคือพันธุ มาสู่ ปุตตะเนี่ย บางคนก็หาบ้านหารถให้ลูกอะไรก็ว่ากันไปได้ นะครับหรือบางคน มีเหตุให้ต้องใช้บ้านต้องใช้บ้านต้องใช้ที่ดินต้องใช้ยานยนต์ อ้าวใช้บ้านใช้ไงใช้บ้านในที่นี้อาจจะเป็นออฟฟิศก็ได้ใช้ที่ดินจอดรถก็ได้ยานยนต์ใช้ยานยนต์ในงานก็ได้ มีความยินดีเริ่มจะต้องมองหาสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยจะต้องมองหาสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งเหล่านี้ ระวังมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่สัญญาเช่น จะไป เช่าตึกทำออฟฟิศระวังคู่สัญญาคุยกันไม่รู้เรื่องจะไปเช่าที่ทำลานจอดรถระวังคู่สัญญาจะคุยกันไม่รู้เรื่อง จะไปซื้อรถมาใช้ในงานนะฮะ ระวังสัญญาตุเหมือนกับเฮ้ยเซ็นสัญญาไม่ผ่านเว้ยเฮ้ยติดขัดอะไรต้องติดขัดอะไรก็ไม่รู้ ระวังให้ดีตรงนี้ได้ระวังให้ดีตรงนี้ได้ เกิดเรื่องแบบ ไม่น่าเรื่องไม่ใช่เรื่องเรื่องไม่ใช่เรื่อง แหมเป็นไปได้ ก็แก้ไขมันก็ผ่านไปครับไม่ต้องคิดมากแก้ไขแล้วไงแก้ไขแล้วก็ผ่านไป นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละลัคนาราศี ตุลย์ในเดือนกุมภาพันธ์สวัสดีครับ